โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว patch ใหม่นะครับ สิบสี่จุดแปด B patch B เพิ่งเข้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ก็ต้องรู้ก่อนเลยว่าตอนนี้เป็น meta ตัว สี่ บาท ตัว reroll สาม บาทเนี่ยแทบเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็ nerf Fortune เพราะว่าตัว Fortune เนี่ยเก่งเกินไป สามารถใส่ตอน stage สอง stage สาม เพื่อมา cash out แล้วเล่นตอน สี่หนึ่ง สี่สอง ได้ ทุกคนก็จะ roll เวลแปด หา Kaisa กันหมด แล้วก็ตัวนาเนี่ยหลังจากที่ปรับมาเนี่ยคือโหดมาก โหดเกินไปเลยรีบ B patch นะครับ ก็จะได้เอ่อ stack โดยรวมเหมือนเดิม แต่ว่าจะได้ช้ากว่าเดิมเยอะอยู่นิดหน่อยนะครับ จะทำให้ไม่โกงเกินไป แล้วก็ทีโมโดนลด damage ทำให้เอ่อคนที่เล่น สี่ trick shot Kaisa เนี่ย ใช้ทีโมแบกช่วงต้นเกมกลางเกมนี่ยากกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ nerf damage Kaisa โดยรวมแล้วโดนลดประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าโอเค เพราะว่าต่อให้ลดแล้วเนี่ย ตัวมันก็ยังเก่งอยู่ดี เพราะฉะนั้นใน patch นี้คนก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวของออนก็ลดเกราะไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ buff อิลิเลียเพิ่ม เอ ดี มา ห้า เพราะว่าเอ่อเหมือนล่าสุดเนี่ยตัวอิลิเลียปรับ skill ของมันใหม่ทำให้โดนตัวที่ใกล้ๆขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งพอเล่นไปจริงๆรู้สึก damage มันหายไปเยอะมาก เพราะว่ามันตีแทงแล้วแบบข้างหลังมันกว่าจะตายมันใช้เวลานานเขาก็เลย buff นะครับ แล้วก็ nerf Xayah เพราะว่า Xayah ก่อนหน้านี้คือ damage เวอร์มาก ก็โดนลด เอ ดี จาก ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าร้อย เหลือ สามสิบห้า สามสิบห้า ห้าร้อย ลดเยอะมากๆนะครับ ก็คือ nerf trick shot ไปโดยปริยาย แต่ว่ายังเล่นได้อยู่ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ห้า comp กันว่าตอนเนี้ยเอ่อห้า comp เนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค ไปดูกันเลย ก็อันแรกนะครับ ไม่ใช่ Kaisa แต่ว่าเป็น comp ใหม่ที่เพิ่งมาแรงในช่วงนี้ก็คือจะเล่นเป็นบอร์ด Heavenly ที่เรียกว่าคล้ายๆโยเนะนะครับ ก็คือทุกอย่างเหมือนกับไอ้ comp โยเนะเลย แต่ว่าไม่มีครินเดตไม่เล่นสีรีเปอร์ จะเล่นเป็นเคนหรือว่า Lee Sin แทน ถ้าได้เคนหรือ Lee Sin อันไหน ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ item จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบทำ item ให้เคนแล้วเอ่อได้ Lee Sin ก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียส หรือว่าจะใช้ carry สองตัวก็ได้ครับ แล้วก็ตัวมอร์กาน่าจะเป็นตัวตัด heal แล้วก็คู่กับโกสลีให้เคน สิ่งสำคัญของ comp นี้ก็คือตัวเซจนะครับ ถ้าไม่มีมอร์กาน่าใช้เอ่อตัวเดียนาต้นเกม จากถือว่าดูดีเพราะว่ามันจะแทงได้ เพราะว่าตัวเซจจะทำให้ทีมเราเก่งขึ้นแล้วก็ดูดเลือดนะครับ ถ้ามีมอร์กาน่าก็ใช้เดียนาไปก่อน แล้วก็ตรา Heavenly ถ้าได้มาฟรี ก็จะดีมากได้แบบในวงอะไรพวกนี้ถ้าเกิดในวงเจอตรา Heavenly ก็หยิบซะ ถ้าเกิดได้ Augment ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้ดีเวอร์ไม่ได้แย่เวอร์ ถ้าเกิดเป็น choice ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน แล้วก็เคนควรมี Edge of Night ควรมีเจาะเกาะจะดีมาก ไออันเนี้ยเป็นฮอชหรือว่าเป็นดูดเลือดก็ได้ ถ้าได้ Augment Titan ใส่สอง Titan เคนก็ได้ แต่ว่าถ้าพูดตรงๆมันเป็น Assassin มากกว่าจะเป็น Bruiser ถ้าได้ Augment Titan อยากให้เป็น Lee Sin มากกว่า แต่ตัว Lee Sin เนี่ยอ่อนกว่าเคนนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ก็ต้นเกมอย่าเล่น ต้นเกมอย่าเล่นไอตัวบอร์ด Heavenly เยอะไปนะครับ ซึ่งตัวแบกต้นเกมเราเนี่ยจะเป็นดาเลียสซะส่วนใหญ่จะเป็นดาเลียสแล้วก็โยลิกที่จะมาคู่กัน เพราะว่าโยลิกเนี่ยจะคู่กับมัลไฟแล้วดาเลียสเนี่ยจะเป็น duelist นะครับ แล้วมันจะได้ตัวของเรียกว่า Umbral ทำให้ต้นเกมเก่ง ก็ถ้าเกิดได้ดาเลียสสองดาวมาก็ใส่ไอเทมได้เลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใส่ไอเทม Lee Sin ได้ดี ใส่ฮอชได้ใส่ Edge of Night ได้ ก็อย่าลืมใช้ดาเลียสไปก่อน แล้วค่อยอัปเกรดเป็นตัวสามบาทตัวอื่น หรือว่าถ้าเกิดมีโยเนะเอ่อหนึ่งดาวก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวพอ stage สี่หนึ่ง สี่สอง โลเวลแปดค่อยหา สอง ตัวนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่ง comp ที่ควรลองเล่น แล้วก็อันต่อไปอันนี้เป็นบอร์ด Fast เก้า ของ Kaisa Xayah นะครับ บอร์ดนี้น่าจะเป็นบอร์ดที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้เอ่อหลังจากที่โดน nerf ไปไม่รู้ว่าจะยังเก่งสุดไหม แต่ว่าน่าจะ top tier อันดับต้นๆแน่นอน ก็คือจะมีอูเดีย อูเดียวอลิแบร์ Kaisa นะครับทำให้ติดตัวตรา ก็ถ้าเกิดเป็นไอ้ Tattoo of Toxin จะดีมาก ถ้าเป็น Tattoo of Toxin ก็คือ priority หลักเลย แล้วก็จะเอ่อวอลิแบร์หรือว่าแจ็คก็ได้ ต้นเกมจะเป็นแจ็คก่อน เพราะว่าตอนโลเวลเก้าเนี่ย เราจะหาแจ็คยากมันจะเป็นวอลิแบร์แทนนะครับ แล้วก็อูเดียเป็นตัวสำคัญ เป็น main เอ่อเรียกว่า semi tank semi damage คู่กับออน แล้วก็จะจะมีไซย่า Kaisa ถ้ามีของเหลือที่เป็น เอ ดี ก็ให้ไซย่า ถ้ามีของเหลือที่เป็น เอ พี ก็ให้เซีย ไม่ต้องใส่ damage เยอะมากก็ได้ใส่ เรียกว่าพวกแบบ Attack Speed พวกเอ่อโชจิน โชจิน นาชอ ชิฟ อะไรได้หมด ไม่จำเป็นของต้อง บี เอส นะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก แล้วก็ Kaisa ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไอเทมมากนะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องไอเทม Kaisa อีกทีนึง แต่ว่าถ้าเกิดเรา slam ไอเทมอะไรมาต้นเกมเราก็เล่นไปตามนั้น แต่ว่าไอเทมที่ดีที่สุดก็คือเอ่อ Last Whisper กับ Cri นะครับสองชิ้นที่เหลือจะเป็นอะไรก็ได้โชจิน ใจแอนเลดบัฟของเทไออิงชาโดได้หมด แต่ถ้าเกิดเอ่อของอิงชาโดไม่ใช่ Toxin แนะนำให้เอาไปให้ไซย่าดีกว่านะครับ บอร์ดจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอ่อ Kaisa ก็ตอนที่เราโลเวลแปดเนี่ย เราจะได้ตัว สี่ บาทตัวอื่นมา ก็สามารถใช้ตัวอื่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนนี่หรือว่าไซรัสหรือว่ากาลิโอนะครับ ถ้าตอนเวลแปดเราได้ตัวใดตัวหนึ่ง สามารถใช้ไปก่อนได้แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นบอร์ดนี้ตอนเลเวลเก้าได้ครับเอ่อเราจะเล่นบอร์ดนี้ได้ต่อเมื่อต้นเกมเรา streak มาเยอะๆ เลือดเราเยอะมาก เราสามารถขึ้นเลเวลเก้าได้ หรือว่าเราโลเวลแปดแป๊บเดียวแล้วเรา stable แล้วนะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าคนในห้องเนี่ยเล่น comp นี้กี่คน เพราะว่าคนเล่น Kaisa น่าจะเยอะมากๆ ช่วงก่อนหน้านี้ แต่เข้า B patch น่าจะลดน้อยลงนิดนึง นะครับ ถ้าไม่เล่นอันนี้มันจะเป็น comp ที่อ่อนลงมาก็คือจะเป็นสี่ Trick Shot นะครับ Kaisa Xayah ทุกคนได้เล่นอันนี้เป็นแล้วเพราะว่าเคยสอนไปแล้ว ก็ถ้ามี Augment ตีชิงก็เล่นอันนี้แทนได้หรือว่า Little Buddy เนี่ยก็เล่นอันนี้แทนนะครับ เพราะว่า Little Buddy เนี่ยจะมีตัวหนึ่งบาทสองบาทเยอะ Sivir Teemo Riven Aatrox ซึ่งจะมา buff ให้ Kaisa Xayah Udyr Galio Sylas ก็อันนี้ไม่น่าจะต้องสอนเยอะทุกคนได้เล่นเป็นอยู่แล้ว ถ้าแนะนำว่าให้มี Augment Econ อันแรกจะเล่นบอร์ดนี้ง่ายนะครับ แล้วก็ต้นเกม ถ้ามี Fortune ก็เล่น Fortune stage สองหรือ stage สามก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วค่อยมาเล่นบอร์ดนี้ อันนี้อันนี้คือเล่นแบบไม่ได้เอาที่หนึ่งนะ บอร์ดเนี้ย ถ้าเอาที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบอร์ดนี้มากกว่า แต่ถ้าเกิดเรารวยมากเรา cap board ทุกอย่างหมด ก็เป็นบอร์ดนี้ได้ แล้วก็ต้นเกมไม่มีอูเดียก็ใช้แจ็คหรือว่าหมีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแจ็คมากกว่าเพราะมันจะเป็นแจ็คสองดาวนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีก็ขายไป ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็สี่ Trick Shot สำคัญมาก damage เยอะมากๆ อาจจะสำคัญกว่าสี่ Bruiser ซะด้วยซ้ำแต่ว่าแล้วแต่เกมนะครับ แล้วก็ตัว Kaisa เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย ไอเทม Kaisa ไม่ได้จำเป็นต้อง บี ไอ เอส ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะ บี ไอ เอส จริงๆก็อาจจะประมาณนี้ อาจจะเป็นโชจิน หรือว่าเป็นใจแอนหรือว่าเป็นเอ่อ Toxin อย่างที่บอกของไออันนี้ก็ใช้ได้นะ จะเป็นมานาสเนะที่เก่งมากๆ หรือว่าจะเป็น sniper หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ สามารถใช้ได้หมดเลย แต่ว่าหลักๆ เราควรจะมี duo carry นะครับ ก็ตอนแรกเราจะใช้บาทแทนไซย่าไปก่อน พอเรา roll hit ไซย่าเราก็เอาของมาให้นะครับ แล้วก็ ที จี ไซรัสดีมาก ถ้ามีหมัดเหลือ หรือรอบวงก็พยายามหยิบหมัดเอา ที จี ให้ไซรัสนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตัวเคลเนี่ยมีคนถามว่าเล่นเขียวได้ไหม ถ้าเป็นเขียวเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใช้ Last Whisper แต่เอาจริงๆเนี่ยผมแนะนำต่อให้มีเขียวเราใส่ Last Whisper ไปก็ไม่แย่ เพราะว่าเขียวเดี๋ยวนี้ลดเกราะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวนี้ เอ โอ อี เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่บางทีเราจะเอาเคลยืนตรงนี้ เวลาเจอลักซ์ด้วยซ้ำหรือว่าเจอตัวที่แบบมันยิงมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ก็ยังไงผมแนะนำว่า Kaisa ควรมี Last Whisper ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทุกเกม ต่อให้เราเล่นเคลเขียวก็ตาม เพราะว่าตัวเคลจะตายไวมากนะครับ แล้วก็ลดเกราะน้อยกว่า ประมาณนี้ แล้วก็อันต่อไปเป็น reroll นากับคินเดรดนะครับ ก็จะเป็น สาม ดาวนาคินเดรด roll level หก ส่วนใหญ่อยู่เวลหกยาวๆทำนาคินเดรดสามดาวแล้วค่อยขึ้นเวลเจ็ด แปด เก้า แล้วก็เล่นกับบอร์ดโกสลี่หรืออะไรก็ได้ ถ้าเรามี Dryad บวกหนึ่งหรือ Ghostly บวกหนึ่งจะดีมากนะครับ เอ่อเห็นนักเบนตรงนี้ ถ้าได้เมาส์อันแรกก็แนะนำให้เล่น ถ้าได้เมาส์แล้วมีของให้นา หรือของคินเดรดเลย ก็จะก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าไอ้ augment เนี้ยมันได้เล็กไซกับนาทำให้นาเราสองสองดาวเร็วนะครับ แต่ว่าตัว unit ที่เหลือเนี่ยเราสามารถ flex ได้ ไม่จำเป็นต้องตามนี้เป๊ะๆจะใส่ตัว ห้า บาท สอง ดาวตัวอื่นก็ได้นะครับ จะเป็นอูเดียหรือจะเป็นลิซันดราก็ได้ ถ้าเกิดลิซันดราเหลือๆก็ใส่เข้าไปได้เลย เพราะว่าเออมันมันฟิตกับไออีลาวีพอดีนะครับ มันเป็น Arcanist แต่ว่าไอเทมหลักๆจะมันมันจะเป็นประมาณนี้เอ่อนี้ไม่ใช่ Edge of Night อันนี้จะเป็นไททัน นะครับโทษทีใส่ผิดโทษทีใส่ใส่ไอเทมผิด นะครับ ก็เอ่อ ไอ Ghostly เนี่ยถามว่าสำคัญไหม ถือว่าดีอยู่เพราะว่ามันจะทำให้เรา focus fire ได้เร็ว ถ้าเรามี Ghostly บวกหนึ่ง จะทำให้เรา freeze board ง่ายขึ้น นะครับ เราจะไม่ได้ Ghostly หก ก็ได้ถ้าเรามี Augment หรืออะไรที่มันบวกหนึ่งก็ตามสามารถ flex มาอันนี้ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนากับคินเดตที่มันควรจะสามดาวนะครับ จะเก่งสุด อ่ะ แล้วก็มาที่บอร์ดนี้ บอร์ดนี้จะเป็น บอร์ด Arcanist Porcelain นะครับ ก็สแลมกุนซู แรก ๆ ให้อเฟถือหรือแอชถือก็ได้ ถ้าเฟไม่สามก็มาเล่นแอชแต่ เท่าที่ได้มารู้สึกว่าแอชมันยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่ว่ายังไงตัว สี่ บาทก็เก่ง เราแค่มีตัว สี่ บาทเยอะๆมันก็โอเคแล้ว แล้วก็ถ้ามีไอตราบวกหนึ่งเนี่ยอามูมูมันจะถึกมาก ยิ่งอามูมูสามดาวคือฆ่าแทบไม่ได้เลย นะครับ แต่ว่าการที่จะมาบอร์ดนี้ได้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร เราจะต้อง flex เอ่อตัว Fated ต้นเกม เพราะฉะนั้นต้นเกมเราจะเป็นเอ่อ Fated อาริยาสุโอะเทรชนะครับ ก็ต้นเกมเราจะเล่น Fated ไปก่อน แต่ว่าเราอาจจะไม่ commit เล่น Fated เจ็ด อะไรพวกนี้นะ เราจะโยกมาเล่น comp นี้แทนเดี๋ยวนี้ แล้วก็มี comp สำรองจากอันนี้ ถ้าเกิดเล่นอันนี้แล้วมันไม่ได้ฮิตขนาดนั้น หรือของเวทเยอะมากๆ หรือเล่นซินดราแล้วมันไม่ฮิต จะไปเล่นเป็น Invoker แทนนะครับ ซึ่งตัวจะคล้ายๆกัน ก็จะมี Nautilus Ashe Lissandra Mumu แต่ว่าตัวจะ สี่ บาทเยอะกว่า ซึ่งถ้าเกิดเราได้ลิเลียเร็วแล้วเราแบบมี blue buff อย่างเงี้ย ก็โยกมาเล่นอันนี้ได้ มันจะเป็นสี่ Invoker ลิเลียอาเซีย แอนนี่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแอนนี่ตอนกลางเกม แอนนี่จะเป็นแทงที่ดีมากๆ แล้วก็ตัด heal ด้วย เอาของแทงให้แอนนี่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ ห้า บาทอะไรก็ได้ ไออูเดียออะไรตรงนี้คือ อันนี้ควรเป็นเบเฮมอสถูกๆ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอูเดีย ส่วนลิซันดรานี่เล่นตลอด ถ้าคุณได้ลิซันดรา ตัวหนึ่งใส่ไปในบอร์ดตลอดเลย เพราะว่าตัวมันเก่งมากๆ แล้วเคาน์เตอร์หลายๆตัวใน comp นี้มันจะเป็นเคน เป็นนา เป็นอะไรก็ตาม มันมันทำให้ position เสียแล้วทำให้เราล้วงแนวหลังง่ายขึ้น แล้วก็จัดการพวก melee carry ง่ายมากๆนะครับ ก็เป็นข้อสำรอง หลักๆก็จะประมาณนี้ ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็เดี๋ยวถามได้ เดี๋ยวคลิปหน้าที่จะออกน่าจะเป็นไอเทม บี ไอ เอส ของแต่ละตัวแล้ว เพราะว่า โอเค patch เริ่มลงตัวแล้วเราเริ่มเห็น comp หลาย ๆ ตัวแล้วตัว อื่นได้ buff ได้ nerf มานะครับ ถ้าอยากมีอะไรให้ทำก็สามารถเสนอได้เลย บอกว่าคลิปนี้จะช่วยได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย